ครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับพี่น้อง เอาเจ้าภูเขียวออกมาครับ บ่าย 2 โมง เอามาใกล้ๆ หม่องมาเมื่อวานนี่ครับ ว่าสิมาล้างแค้นนกตัวเมื่อวานนี่แหละครับ มันบ่เหยียบ เมื่อวานเอาเจ้าโควิดมา มื้อนี้ก็เลยเอาเจ้าภูเขียวมาครับ บ่มีนกป่าขันจักโตเลยครับพี่น้อง ตั้งแต่บ่าย 2 โมง เดี๋ยวนี้ก็บ่าย 4 โมงครึ่งแล้วครับ สิครึ่งแล้ว ใส่ต้นนั่นครับ เนี่ย ใส่ต้นนี้ครับ ติดป่าอ้อย เจ้าภูเขียวก็ขันจนค้านขันครับ บ่มีนกมา ก็สิได้เมือครับบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดเนาะ ได้มามื้อละชั่วโมง 2 ชั่วโมง ก็เอามักครับ ไปดูๆ ก็สิได้คือเพิ่นว่าอยู่ดอกติ เนาะ นะครับ ดูไป ก็สิได้อยู่ดอก บ่ได้มื้อหนึ่งก็ได้มื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง แนวมักนะครับ พุ้นขันอยู่พุ้นครับ สองกุกครับ เจ้าภูเขียวครับ บางเทื่อก็ไหลสามครับ เอาคู่ครับพี่น้องบัดนี้ จักคู่ใส่นกอิหยัง คู่ใส่นกเขาสวาเด้บุนี่ หรือใจฮ้ายบ่ คือคู่ก็คู่เอาโลดบ่ บ่มีตัวมาหลาย <laughs> เอ้า เฮ็ดจั่งใดก็ยาวโลกหลาย เอ้า คู่แล้วก็เซาบัดนี้ แม่นนกเขาสวาบ่จักครับ บินไปไกล ใส่ต้นเสือกครับ ข้างป่าอ้อย เนี่ยครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับ คู่ความหนึ่งแล้วก็เซาครับบัด จักมันคู่ใส่อิหยัง ครับเมื่อแล้วครับ เอาลงเมื่อบ้านครับบัด เมื่อบ้านครับ ดูกับทำถิ่มซื่อๆน่ะมันก็มีนกมา บัดเมื่อวานเนี่ย พุ่นครับเมื่อวานอยู่ดอนพุ่น เมื่อวานนี่อยู่ดอนพุ่น มันคือยัง เฮ็ดดีแท้ไว้สันนกตัวนั้น วันนี้ยับลงมาทางใต้นะครับมาใส่ทางนี้ เมื่อวานใส่ทางเทิงพุ่นครับ ดอนลุ่มทุ่มพุ่นฟังพุ่น มื้อนี้ได้ยับมาพี่ว่ามันสิมาบ่เห็นมื้อนี้จังมันไปไส นะครับ เมื่อเนาะพี่น้อง <laughs> เอ้า นก นี่หยังมัน คู่กอกคอว่างัน โอ้นกเขาครับ นกเขาพี่น้อง มาแล้วบ่ปากบ่ขัน ยินแต่เสียงนกต่อคู่สองเทียแล้วก็เศร้า โอ้มันมาจังไดนกปากกึก เอ้า เดี๋ยวมาแล้วก็ เมื่อตัว มาบ่ปากบ่ขันเว้ย <laughs> ไป คำแล้ว ติดป่าอ้อยครับ เนี่ยใส่ต้นเสือกต้นนี้แหละครับ โอ้ จังสิ มาบ่มามาบ่ปากบ่ขัน เอา ดีนี่หยังน้อบาน ตื่นหอดเจ้าของบ่ ไปไปไป กลับบ้านกลับบ้าน เขามาจังไดมาแล้วก็ บ่ ปากบ่ติง เนี่ยครับ ใส่เทิงนี่ครับนี่ เอาลงก่อนครับบัดนี้ เอาดินตื่นหอดเจ้าของบ้าน เอานกลงกันพี่น้องครับ ทางไหนคือบ่หมานอยู่วะ เมื่อบ้านเมื่อบ้าน เมื่อบ้านเฮา ตัว ไปคำซื่อๆ มาแล้วได้ยินบ่ปาก กลับบ้าน บ้านเฮากลับบ้าน กลับบ้าน บ้านมาสิได้ เอ้า นี่เต้นนี่ยังเย็น บ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน เอาครับพี่น้อง เอานกลงแล้วครับ บ้าน กลับบ้านเนาะ กับเจ้าภูเขียวครับ เจ้าภูเขียว ขันดีอยู่ครับ เฮ็ดดีขันดีอยู่ หังบ่มีนก เอา จังใดก็ฝากติดตามช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขานี่เด้อ พี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้ก็ไปคือเก่าแล้ว มันมักครับ ไปดูๆ ก็สิได้อยู่ติ เพิ่นว่าเนาะ มื้อใด <laughs> ว่างเทื่อละชั่วโมง 2 ชั่วโมง ผมกับเจ้าภูเขียวก็คงสิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ